สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี โดย
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง เห็นเลย
ทุญาลูกทุญา เออทุญา เออทุญา
โดยสบายดี รถไฟให้ สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องสบายดีเบิดสมองสบอนพี่น้อง
ทุญา
ยา
ทุญางามๆทุญางามๆงามๆนะลูก
ยา ยา
กำลังเริ่มเห็ดเป็นพี่น้องเลย กำลังสิขึ้นปากซองพี่น้องเอ้ยจะไปซื้อแพมเพิร์สให้ยุกิแน่แล้วเลยสิไปซื้อของกินนะพี่น้อง สิไปซื้ออันกุ้งพี่น้องกับปลาหมึกพี่น้องสิมาพัดกะเพรามื้ออื่น แต่ว่าจะสิไปท่านยังแหละค่ำเลย หมู่ว่าสิไปท่านอิหยัง ก็เฮาค่ำจังหันพี่น้องเอ้ย เลย เนี่ยพอเพิ่นก็เป็นเบาหวานว่ากินแต่ข้าวเจ้าก็เลย สิพาแนวแซ่บๆมาพัดลงทำหันว่าพี่น้อง ได้สิขึ้นไปอันจุกหัวนมยุกิน้ำพี่น้องหัวจุกหัวนมนะกะ ซื้อมาเท่าไรก็บ่เหลือ กัดขาจนเบิด จะเป็นจาดยังวะนะ ดื้อร้ายมื้อนี้กันไห้อยากไปหาดแม่ยายเคี้ยวพี่น้อง เห็นมาเมื่อวานนี้ยายเคี้ยวจะสั่งให้ผูเมี่ยนกูกับผูอีบุ้งคือกันเราอ่ะแม่บักเต้นะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือกันพี่น้องเราก็สั่งให้ผูกคือกัน แล้วบอกให้ผูกเมี่ยน ไอ้ตะโหลมัดคามันเมี่ยน มันคานมันจะกับบ่คานแล้วมันจะหายดิ ใคร เรียกว่าสายแดกใช่แล้ว ก็สิไปค่ำนะพี่น้องเบาใจฮะก็แล้ววิอยากพี่น้องเอ้ย เบาใจฮะก็แล้ววันเห็ดลักหัวพี่น้องมวนที่คุดคุ้มเมียนก็ยังอยู่หกลักผู้บ่ ตัวบ่ทันพังนะยังอยู่หกลักพี่น้อง มาดูอีหลามันมันมันหนังหัวฮื้อๆอยู่เลยพี่น้อง
มันบ่ทันเอาตาลออกก่อน
อืมมื้ออื่นก็คอยตัดคอยเห็ดไป เห็ดไปแต่หน่อยแล้วพวมดินยังอ่อน พี่น้องเอ้ยซาซุยสิมาเว้าเรื่อง YouTube เนาะพี่น้องอัน กับบ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นหยังมันเป็นกฎของมันเนาะพี่น้องมันเริ่มมีกฎขึ้นมาใหม่มากมายเยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะ คือจังเฮาบ่ได้ปิดความคิดเห็นเด้พี่น้อง มันปิดเองมันเนาะบางบางเทื่อเฮาลงคลิปไปทั้งช่องซาซุยและช่องเบาใจเนาะบางเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากเข้ามาอ่านนั่นคอมเมนต์หั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวเขามาอ่านคอมเมนต์แต่ว่ามันปิดเองมันเด้อพี่น้องเด้อซาซุยบ่ได้ปิด คือจังคลิปบางเทื่อเอามันเป็นหยังมันคือบ่มีอันคอมเมนต์เลยจักคอมเมนต์แล้วเฮาเข้าไปเบิ่งนะมันปิดพี่น้อง แต่ที่จริงนะในคลิปนะเฮาก็บ่ได้เว้าอิหยังที่แบบว่า ที่มันน่าเกลียดหรือว่าอิหยังหั้นนะ เพราะว่า YouTube ช่วงนี้นะมันสิบ่ให้เว้าเรื่องแบบ
เนาะ
เกี่ยวกับเรื่องที่มันแบบอิหยังวะ เรื่องที่มันอันนั้นนะพี่น้องที่มันแบบว่าจะช่วยได้บ่เว้าดอกพี่น้องจังไหนเว้าภาษีผิดกฎหมออีก คือจังเด็กน้อยป้ากระต้นกระโตนนี่กะบ่อยากได้บันไดได้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะส่วนหลายก็มีแต่พ่อใหญ่พามบางเทื่อเสือเราลืม เราลืมก็แม่นเราเป็นคนมักขี้ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมีแต่สอบป้ากระโตคันเฮาจวดแล้วเราก็ไปนุ่งบ่แม่นว่าตั้งเราเฮ็ดสคริปต์ได้พี่น้องแล้วอยู่เฮือนเราก็บ่ค่อยมักนุ่งเสื้อพี่น้อง เราเป็นคนบ่ค่อยมักนุ่งเสื้อปานใดเรามักปะกะโตมันฮ้อนอากาศบ้านเฮาผู้เฒ่าเนาะคันคือซุมเฮายังว่าพากันนุ่งกันเสื้อแขนยาวตลอดหั้นนะพี่น้องคันไปปะกะโตคือเราอยู่บ่ได้มันแหมลงลงคลิปบางคนเพราะว่าลงคลิปทำไมชอบปิดคอมเมนต์จังเลยสินะซาซุยบ่ได้ปิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็จังได้ก็ขอโทษขออภัยเนาะบ่ได้ปิดอะลีพี่น้อง YouTube มันปิดเองมันเฮ็ดเองมัน มันเป็นกฎของมันบ่หรือจังได้เฮาก็บ่รู้แต่มันสิเป็นบางคลิปเด้อพี่น้องบางคลิปมันก็บ่ปิดบางคลิปมันก็ปิดเนาะอีหลาเฮ็ดหยังลูกหึคนช่วยเฮ็ดหยังโอ้ย
เอาเนาะ
เฮ็ดเสียงมาน้อยได้อุ้มมาน้อยแล้วก็เฮ็ดเสียงมาน้อยพี่น้องเอ้ย
จนออกมาอะไรอยู่แล้วเนาะ
<laughs> ยายเงิงยายเงิงคิดว่าม้าพี่น้องบ่เว้นนี่แต่ที่จริงมันบ่แม่นม้ามันคือยุกิเฮ็ดเสียงอีนางว่าพุ่นน่ะพวกก็ว่าเสียงม้าพุ่นน่ะ
ตบมือตบมือตบมือ
จักสิได้อิหยังแหน่ล่ะขึ้นไปแต่ที่แน่ๆอย่าลืมเด็ดขาดแพมเพิร์สลูก มันค่ำละได้พี่น้องมันบ่แม่นมันยังเว้นได้พี่น้องเอ้ยค่ำแห้งเติบละได้เอาอีหยังว่าจะมาจอดกึ่งกลางทาง
จอดจอด ช่าง
ไผพี่แหล่บ่น่ะ
อ๋อ
บ่ก็เรียกว่าพี่บ่ได้ยังเว้นได้พี่น้องเอ้ย
หกโมง
ไปชื่อเครื่องชื่อของแหล่นหันแล่นนี่ก็ยังเจ็ดโมงแปดโมงเขาเข้าตลาด บอลแรกเปลี่ยนเงินกับเขาปิดเลยเนาะปันนี่ นะ ยิ้มใช่ปลาลูกหนึ่งที่คำ อันนี้นะคือนั่งนั่งอยู่ซี่เด้อพี่น้องนั่งบ่ได้นั่งให้พอนั่งอู้พี่น้อง นั่งนั่งอยู่อันยังก็เกะโหลดเครื่องกลางอันนี้พี่น้อง บ่ได้นั่งให้พออู้มันก็สิเป็นบางช่วงเนาะให้พออู้มันมันก็บ่ได้พออู้ตลอดดอก บางทีก็ว่า อัน เอฟ ซี บอก เอฟ ซี เตือนกับบ่ฟัง ให้ลูกอยู่น้ำพอทั้งขับรถทั้งอู้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันบ่ไป
จักเชียว่าจังได้เนาะพี่น้องเฮาก็บ่จักสิอธิบายก็มีแต่เบิ่งซอยกันเบิดเท่านั้นก็ จับเบิ่งซอยกันเฮาดึงมามันก็บ่มาดึงมาผัดหาย อันอยาก
คันคันให้ปกติใกล้แล้วบ่พี่น้องให้กั้น
ให้ปัญหาอีกันพี่น้องเอ้ย
มันให้ปกติเฮาก็อันนั้นล่ะพี่น้อง
แม่นอยู่มันอันตรายพี่น้องเฮาก็เข้าใจอยู่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี น่ะเป็นห่วงมันอันตรายก็แม่นความเพิ่นเนาะเฮาก็บ่เถียงอันนี้นะแต่ว่าจักเสียเราได้ลูกเฮามันผัดบ่มามันผัดอยากไปยืนอยู่ในนี้ แต่ว่าใครในต่อรถบ้านเฮาน่ะมันบ่ค่อยหลายก็แม่นอยู่ว่ามันอันตรายเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุอันนั้นอันนี้เพิ่นเว้ามาก็หลายอย่างเนาะเฮาฟังอยู่พี่น้องแต่ว่าลูกเฮามันก็บ่ฟังนำ <laughs> มันห่วยเห็นบ่ ดึงมาแล้วมันก็หายพี่น้องเอ้ยมาอยู่น้ำเฮามันก็บิดกระเบือนไป
<laughs>
จักเฮ็ดจังได๋ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่จังได๋ก็ขอบุญหันเดชเห็นบ่
อืม นี่
อันนี้คือทางบ้านนอกเนาะแต่เฮาก็คอยไปอยู่พี่น้องแต่ก็บ่ได้ขับไวดอกอีกอย่างก็บ่ได้มีรถมีรางบ่ได้มีอิหยังดอกบ่แม่นประมาทได้พี่น้อง ขับรถ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์และขอบคุณที่
แม่น
เป็นกำลังเป็นนั่นห่วงใย
คันไผมีลูกแบบยุกินี่สิฮู้จักดอกพี่น้องอืมคันไผมีลูกน้อยที่แบบว่า มัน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 หมักไปหนังอย่างสั้นนะนะ ดึงมาแล้วก็หายมันต้องมีแหละจักคนพี่น้องเอ้ยเป็นแบบนี้นะ นี่ก็จังซี่เพิ่นก็นั่งอยู่ห้องเพิ่นเพิ่นก็นั่งอยู่ที่ห้องเพิ่น คือตอนที่เราไปน่ะตอนเราสิงี่เง่าเด้อพี่น้องเรางี่เง่าแล้วเราก็อยากไปนั่งน้ำพอเรา หาเอามาเราก็หายแล้วบาดนี่ หายเราก็บ่จักยัว โอ้ไงไงไงจะอีอีทำน้องนี่ คำแล้วพี่น้องเอ้ยคำแล้ว
รถยังอ่ะ
คำอันนี้ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้คำเล่นๆโอ้ย
มาเลยพาลงไปไปตามลูกเข้า
ไม่ กี้เบิ่งในหนูเข้านั่นกี้
มีมาอะไรเนี่ย
เออเราก็จอดให้ไปก่อนแล้วทางมันเปื้อนเนาะพี่น้อง
แล้วยังว่ามีมาเลยเนี่ย
เขาเจ้า เออเขาเจ้าบ่อยากแซงเขาเจ้าบ่อยากบืนไปหนทางมันเปื้อนฮะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหน
มึงก็ได้ยินติ
เอ้า
กูว่ากูได้ยินแต่กูเจ้าได้ยินติ
เสียงจาก
พี่เจ้าว่ากี่เอ้ยมึงได้ยินบ่
อีเอ้ย
มึงว่าอีเอ้ยบ่
อืม
เอ้า หมูยินบ่
มาเลย
บ่ได้ฮู้หาเรื่องไหนคอยได้ยินอะไรคอยก็คิดว่าคอยจะแน่มึงบอกอีคอยบอกอีเขาเอิ้น
บ่ได้หาเลย
คอยได้ยินว่ากี่เอ้ยคอยได้ยินนะ บักอีพอได้ยินว่าอีเอ้ย คอยก็จุดแนมลบล้างคิดว่าบักอีเอิ้นอีลอย
ตอนรถผ่านนะบ่
อ่า
โอ้ยเสียงรถเขาดื้อ
มันบ่แมนตอนบ่ทันมาเฮาโหลดคันนี้ตอนอยู่ท่านหัวโพนประบุญ
ยังจะมาห้อง
จำได้จ้ะ
เขาก็บ่จักแล้วเขาก็จุดแนมลบล้างแนมเบิ่งบักอีมึงก็ได้ยินแต่ว่าอี
คือว่าอีเอ้ย
อ่ะ
อืม
เขาได้ยินไปนี่
มาถือกันแล้ว
ต้องไปห้อง
บอกเขาแค่เขาแล้วกันแล้ว
บ่แล้วเออคอยได้ยินอะไรเฮ้ยบ่อีก็แม่นกีนี่แหละ
เขาเลี้ยวทางขวา เขาเลี้ยวทาง
แต่บ่อีมันยังได้ยินน่ะนะมุกมึงได้ยินอยู่บ่
เขาจะได้ยินกระโต เขาได้ยินโต ใครก็โพดกันมา
ให้ตลาดเขาจะวิดบ่ล่ะบ่
มาช่วยมาช่วยมันนึกว่าคนในห้อง มันนึกว่าไปห้องเจ้า
มึงบ่ได้ค้านบ่
อืม
เชิงหัวโพนน่ะได้ใจ เสียงจนกล่องเข้ามาในรถข้างในได้
โอ้ย เอาไปเหยียบที่ต้มใจ
เดี๋ยวตัวใส่ไปที่คอย
เสียงผู้หญิงเสียงน่ะ
จ้า
เก้าไว้เนี่ยเก้าไว้เนี่ยเออคำเนี่ยเก้าเก้า
ยิงกูยิงรถนะช่วยเนาะ
อืม
เก้ามันพดมไม่ยังบ่ได้เนี่ยฮะ
มึงก็ได้ยินคักแต่ว่าอี
เออดมมันดมดีๆเด้ออย่าจะกัดได้
เฮ้ยยะ
ห่วย
อืมแพงพอบ่หรอก
มันสิย้านเฮ็ดหยัง ย้านเฮ็ดหยังสิมีวิชัง ไผสิมาเอิ้นอิหยังเอิ้นเฮ็ดหยัง
แพงอีพอบ่หรอก
มึงหนังไก่ประตูสัก
อย่า
<laughs> อี มันสิย้านอีหยัง
ได้ยินก็โทษอีหลีได้ไหม
ก็ได้ยินกูก็ได้ยินคือกันกูคิดกูคิดว่าซัวโอ้กูก็เลยหย่าซะกูก็อวยเห็นแต่ก็จะอวยลบหลัง
แล้วก็
เขาก็อวยลบหลังเลย
ก็
มันก็แน่เมืองบักอี บักอีมันก็เป็นเชียงผู้หญิง ไผผ่านมาเอิ้นคิดว่าไผผ่านมาเอิ้นถามขี่รถใหญ่ก็ยังสิฮู้บ่เป็นเฮา จังใดวะ อย่าดอกหูผาดนั่นแหละอีมุ้ยไปเอิ้นดอก
ป่าแล้วจะนำกระจับขาบางทีพับเลย
เขาจะ
อ๋อ มึงปอนลงขานั่นโดนจับปับเลย
เขาบอลคืออะไรดิ
ได้ยินดีได้พี่น้อง
อีหลีบ่เสือ ท่านบ่เสือมาบิดหัวโลก
อืมโอ้
เออมึงว่าวก็ได้จะนำมันบิดหู
อียืนยันเด้อพี่น้องท่านบ่เสือมาบินหูเฮาโลดอีได้ยินคักแน่
เขาได้ยินก็ไม่ช่วย
เออไม่ชื่อกันได้ยินคือกัน
จะนำมันบิดหู
อีไปไปตลาดเขาสิปิดโอ้ยเนาะ บ่ได้หยังเสียจังหันจังเพศน้ำบ้านน้ำเมืองเขาละแหละ ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอาลาคลิปสำนีแหละพี่น้อง